เจ้าแมวเหมียว ร้อนกันไหมคะ ร้อน <laughs> บุญหลายบอกร้อนค่ะ หลวงปู่ร้อนจังเลยค่ะ เนาะอากาศโลกเนาะ อากาศโลกร้อนกันทุกที่เลยร้อนที่ยังเลย บุญหลายมาแล้วตามมาด้วยบุญทอง บุญทองตามมาด้วย บุญนำพา <laughs> บุญนำพารู้จักกันละ บุญนำพา โอ้ยบุญนำพา บุญนำพาน่ารักจังเลย สมาชิกใหม่ เป็นเด็กวัดหลวงปู่แล้ว เด็กวัดพุทธสถานวัดปงชาแล้ว ติดตามมาด้วยหนุ่มน้อย อุ้ยอ้อนเลย ติดมาหนุ่มน้อยอ้อนเลย สลิดอะไรนะสลิดอะไรคะ สลิดพิชิตชัย ผมชื่อสลิดพิชิตชัยครับ ผมผู้ชายนะครับจำผมด้วยนะครับ ผมผู้ชาย พิชิตชัยตามมาด้วย เด็กหญิงบุญทองเด็กหญิงบุญทรัพย์ทวี <laughs> ไม่ใช่บุญทองเด็กหญิงทรัพย์ทวีค่ะ ทรัพย์ทวี ผมชื่อเด็กหญิงนะคะ เอฟ ซี ค่ะหนูเด็กหญิงนะคะ โอ้โหวิ่งเลยสลิดพิชิตชัยบุญนำพา บุญนำพาสลิดพิชิตชัยบุญหลาย บุญทอง โอ้โหมีแต่บุญทั้งนั้นเลย บุญทองมีทรัพย์ทวีจิวหลิวทรัพย์ทวี อันนี้พร พรเงิน พรขาว อันนู้นรุ่นน้องใครเอออันนั้นคือ ประกายเพชรค่ะ บุญเรือง จินตลา ด้านนี้คือ ช่อปากกา <laughs> ช่อปากกาไม่เห็นหน้านาน เขาไม่ค่อยออกกล้องแอบอยู่บนหลังคาไม่ลงมา วันนี้ลงมาโชว์ตัวแล้วข้างบนร้อนอยู่ไม่ได้เนาะ บนหลังคาร้อนข้าหลวงปู่หนูเลยลงมาอยู่ข้างล่างแล้ว หายไปเป็น เกือบเดือนเนาะ กำลังลงมาให้ได้ดูชมกัน บุญหลาย บุญหลายอ้อนหลวงปู่ บุญหลายอ้อนหลวงปู่เหรอ คุยอะไรหลวงปู่คะ ปู่ร้อนจังเลยเนาะ อากาศร้อนจังเลย อากาศร้อนร้อนหนูจะไปอยู่ที่ไหนดีนะเย็นเย็น <laughs> จ้า บุญทองร้อนไหมคะลูกบุญทองร้อนไหมคะ บุญทองเป็น <laughs> บุญทองเป็นเด็กชายครับ บุญทองเป็นเด็กชายครับผม ผมเด็กชายครับ ผมเด็กชายบุญทอง เด็กชายบุญทอง <laughs> เด็กชายบุญทองครับ อันนี้ก็เด็กชาย ผมก็เด็กชายครับโอ้โอ้เด็กชายอะไรเอ่ยลูกชื่อ เด็กชายอะไรครับ เอฟ ซี จำผมด้วยนะครับผมชื่อเด็กชาย พิชิตชัยครับพิชิตชัย พิชิตชัยก็อ้อนหลวงปู่นี่ ชัยก็อ้อนหลวงปู่นะ ผมลายสลิดแต่ผมชื่อพิชิตชัยนะครับ จำง่ายๆก็คือสลิดพิชิตชัย <laughs> สลิดพิชิตชัยครับ ผมอยู่กับหลวงปู่สบายใจจังเลยครับ ผมได้มาอยู่กับหลวงปู่สบายใจจังเลยครับมีเพื่อนเล่นเยอะแยะเลยครับ ผมมีเพื่อนเล่นเยอะแยะเลยครับผมก็เล่นเก่งด้วยครับ ผมอ้อนหลวงปู่เก่งด้วยครับ หลวงปู่ก็รักผมนะครับ เอฟ ซี รักผมด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับรักผมด้วยนะครับ ผมเป็นเด็กวัดแล้วครับผมจะช่วยหลวงปู่ครับ ผมจะช่วยหลวงปู่ครับ มาต่างคนต่างบ้านต่าง พ่อต่างแม่ <laughs> มารวมกันอยู่ที่นี่ บุญทองก็มาอีกที่หนึ่ง พี่ชิดชัยก็มาอีกที่หนึ่งมาอยู่ที่นี่ก็เป็นพี่เป็นน้องกัน เป็นพี่เป็นน้องกันเล่นด้วยกันได้ครับ เล่นด้วยกันได้ครับผมเล่นด้วยกันได้ครับ ผมจะเป็นเด็กดีครับเป็นเด็กวัดที่ดีครับ บุญนำพา <laughs> เจ๊บุญนำพา บุญนำพาบอกว่า บอก เอฟ ซี ด้วยนะคะ บอก เอฟ ซี ด้วยนะคะหนูชื่อบุญนำพา หนูชื่อบุญนำพาค่ะ บุญนำพามาอยู่กับหลวงปู่แล้วค่ะ มาเป็นเด็กวัดหลวงปู่แล้ว แล้วก็เล่นกับเมียวพวกนี้ได้ หนูก็เล่นได้ค่ะ หนูก็มาใหม่ค่ะเพิ่งมาเมื่อวานเองค่ะ พี่บุญหลาย บุญหลายบุญทองบุญนำพาโอ้ยบุญทั้งนั้นเลย บุญหลายบุญทองบุญนำพา <laughs> เล่นด้วยกันรักกันนะคะ รักกันนะคะ ครับสำหรับคลิปนี้หลวงปู่นำภาพความรัก ของน้องน้องเหมียวที่ อยู่ร่วมกันด้วยความรักก็ด้วยความสามัคคี ให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน อันนี้หนูชื่อช่อปากกาค่ะ ช่อปากกาหนูก็ไปอยู่ป่ามาเกือบเดือนแล้ว อยู่ป่ามาเกือบเดือนแล้วหนูไม่ชอบ หนุ่มๆพวกนี้เขาไล่หนูกัน เขาไล่ หนูเลยหนีไปอยู่ที่ป่า ไปอยู่ป่าอยู่ป่าแล้วก็ขึ้นบนหลังคา อากาศร้อนมีอะไรกินด้วยเลยหนูก็เลยกลับไปอยู่กับหลวงปู่แล้ว อยู่กับหลวงปู่ครับ ครับก็นำขอนำภาพความสุขนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปต่อไป สาธุ